มาครับผมวันนี้เราอยู่กับกิจกรรมใหม่ทุกคนครับ End of Season นะครับ คุ้นๆไหมทุกคนกิจกรรมนี้อันที่จริงเนี่ยรอบที่แล้วมีดราม่าด้วยทุกคนครับเหมือนว่าเรื่องของบั๊กนั่นนู่นนี่ใช่ไหมแล้วก็ทำให้แบบผู้เล่นส่วนใหญ่ซวยไปด้วยนะครับหนึ่งในนั้นคือผมที่ซวยไปด้วยคุณผู้ชมครับหวังว่ารอบนี้นะครับเข้ามาจะไม่เป็นเหมือนรอบที่แล้วนะครับก็ตามนั้นทุกคนนะครับเราใช้แคชแบบสุจริตนะฮะคุณผู้ชมแต่ก็ต้องหาเลขไปด้วยเนาะก็ตามนั้นทุกคนรอบนี้ผมได้ลดมาทั้งหมดเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นู่นครับสูงสุดน่าจะเก้าสิบนะก็เลยถือว่าเฮ้ยไม่ได้แย่ทุกคนครับแล้วก็เดี๋ยวรอบนี้เรามาซื้อการ์ดหลักๆละกันทุกคนครับผมนะยังไงก่อนไปรับชมผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยละกันนะครับมานะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราช้อปปิ้งกันก่อนเลยทุกคนใบนี้ครับโอ้เป็นการันตีบวกแปดนะครับ มีปี เอช จี นะครับ ยี่สิบสาม เอช อาร์ อาร์ ที เอ็น รอบนี้ขาย อาร์ ที เอ็น แน่เลยว่ะคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวซื้อมาก่อนครับใบนี้สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทโอ้โหอย่างแพงนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวปิดแจ้งเตือนเลยนะจะได้แบบกดซื้อยาวๆฮะ เดี๋ยวเมาส์ฉันเป็นอะไรเนี่ย อ่ะเรียบร้อยทุกคนครับซื้อนะครับแล้วก็มาปลดล็อกไอ้ตัวแพ็คนี้นะทุกคนครับเราค่อยมาซื้อแพ็คนี้กันนะครับ ซื้อไม่จำกัดอ๋ออ๋อมันไปแล้วมันจำกัดอยู่นะครับแล้วก็ใบนี้ครับใบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ เราสามารถมาเลือกช้อปปิ้งได้เลยฮะคุณผู้ชมอยากซื้อใบไหนนะครับ อันนี้ก็การันตีทุกคนมา วันนี้ผมจะซื้อใบที่มันแบบเอ้ยน่าลุ้นหน่อยละกันนะครับ รอบที่แล้วเราเหมาไปทุกคนนะเหมาไปแบบแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยทุกคน ใบนี้แปดสิบบาทกลมๆทุกคน คุ้มปะวะ อ่ะลองดูแล้วกันครับ เฮ้ยราคาเท่ากันกับใบนี้เลยอะแต่ใบนี้มัน สามถึงห้า นะแต่ stat เยอะกว่าแต่ผมไม่เอาแล้วกันทุกคน นะครับตั้งแปดสิบบาทไม่คุ้มไม่คุ้มนะฮะอ่ะผมเอาใบนี้ครับ ใบนี้ประมาณห้าสิบบาทคุณผู้ชมครับ เงินนี้ไม่เอานะครับไม่ได้อยากได้ตังค์นะฮะไอคอนไม่เอา อ่ะน่าจะประมาณนี้ด้วยครับหลักๆลุ้นบวกแปดแล้วก็ลุ้นบวกห้ากันนะครับแล้วก็ซื้อแพ็คนี้ครับผมราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับหรือว่า สองแสนแปดหมื่น เอฟ ซี ทุกคนครับลดเหลือ สี่หมื่นสองพัน อันนี้คือในกรณีที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาได้ทุกคนครับเปิดแล้วคุ้มเจ๊งยังไงก็แชร์แชร์กันได้ทุกคนครับที่เหลือผมทิ้งไว้นี่แหละทุกคนคิดว่าไม่น่าคุ้มว่ะเออแต่ไอคอนก็อ่ะยับยับมาแล้วกันนะ ช่วงนี้ไอคอนแพงนะครับราคาบั๊กฮะ ของเข้ามาเรียบร้อยด้วยครับมาเดี๋ยวขออนุญาตรับเลยนะครับคุณผู้ชมครับ มามาการ์ดอยู่ไม่กี่ใบนะครับ มีใบนี้ด้วยครับมี เอส วี พี มีคูปองสามสิบนะครับไปดูมาเมื่อกี้น่าจะหมดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับกลมๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกัน มาดูครับว่า หนึ่งพันห้าร้อย ได้เท่าไหร่คุณผู้ชมครับ ขอสักแสนห้าได้ไหม นะครับ ถ้าเบสจากเฮ้ยมันต้องมันต้องสองแสนดิ เออ เพราะทุกวันนี้มันเปิดได้ดีไฟครับผมไอคอนฮะเยอรมันโอ้โหกองหน้าครับ แก๊สมุลเลอร์ไหม เท่าไหร่สองหมื่นครับ เฮ้ย ไม่แย่ฮะ คุณผู้ชมครับ สองหมื่นหกพัน เอ็ม แก๊สมุลเลอร์ครับตัวนี้จะเป็นการ์ด ดี ซี นะครับหรือว่าปี ดีเค หนึ่งร้อยห้าครับ ไป มาดูครับคุณผู้ชม ร้อยห้าร้อยห้า โอ้โหมีไม่ไฟด้วยเหรอ โอ้โหนี่ stat ร้อยสิบสามนะครับ อย่างที่บอกอะทุกคนครับช่วงนี้มันอะไรมันถูกเว้ย นะครับอะไรมันถูกวัตถุดิบมันถูกอะ ราคาตั้งแต่มันร่วงแบบโอ้โหระนาวมากคุณผู้ชมครับ ตัวไหนแบบไม่เคยเห็นนะครับต้องนอกก็ต้องแบบเห็นฟรีในตลาดอะทุกวันนี้ ขายไม่ออกครับ ยู ซี แอล ไฟอยู่ครับ เยอรมันอีกแล้วครับโอ้แต่แบ็คขวา ไลฟ์ซิกนะครับ เฮนริชครับผมนะ สามหมื่นห้าพัน ครับ ตัวนี้เหมือนได้บูทเลเวอร์ด้วยปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะจำผิดผมขอโทษแล้วกันนะ <laughs> เหมือนช่วงนี้หมกมุ่นกับเลเวอร์นะฮะอยากจะจัดทีมเลเวอร์คูเซ่นไงทุกคน สามหมื่นห้าพัน ครับสำหรับเฮนริชนะครับถ้าขายออกก็ถือว่าโอเคนะการเหลือห้าใบด้วยนะครับทั้งหมดมีการันตีสามครับเพราะฉะนั้นเอาลุ้นก่อนมา ปีนี้เลยนะครับทุกคนครับสปอตไลท์ แอล เอ็น แล้วก็เรอัลมาดริดนะครับ มาครับ ใจผมก็อยากเปิดแบบทั้งหมดทีเดียวอะ แต่มันซื้อมันให้ซื้อแค่ชุดเดียวโอ้โหไม่ไฟ มันให้เราซื้อแค่ชุดเดียวเองอะนะครับคลาสเนี่ยถ้าเกิดว่าตัดสปอตไลท์ออกไปเนี่ยจะดีมากเลยทุกคน แต่ส่วนมากมันออกสปอตไลท์อะฮะ มาดูครับ เฮ้ย เอช จี ไม่ไฟครับน่าจะหกเลยครับ โอ้บวกเจ็ดครับหลุยส์ปาติซิโอครับผมเอาเลยครับการันตีแล้วทุกคนใบนี้สปอตไลท์ แอล เอ็น แล้วก็มาดริดนะครับขั้นต่ำหนึ่งร้อยสิบห้าครับ เพราะฉะนั้นครับไฟแน่นอน อยู่ที่คลาสไหนจะออกครับ สปอตไลท์ฮะล็อกไปเนี่ย <laughs> เกมเราไม่ล็อกฮะอังกฤษ เอฟ ที โอ้โหไม่มีใครแพง เอ็ดดี้อองเคเทียนะครับเอ็นเคเทียครับผม หมื่นเก้าพัน ฮะหนึ่งร้อยสิบหกนะฮะ แม่ง ตลาดกูเป็นอะไรเนี่ย หมื่นเก้าพัน ฮะใบนี้ดีขึ้นมาหน่อยด้วยครับเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับก็นี่แหละหนึ่งร้อยสิบหกเหมือนกันนะครับ อาร์ ที เอ็น ครับ ยี่สิบสาม เอช อาร์ แล้วก็ เอช จี ไปครับ ไม่รู้จะลุ้นปีอะไรเลยทุกคนนะ แต่ผมว่า อาร์ ที เอ็น ออกคุณผู้ชมเชื่อไหม เอ้ย เอช จี ว่ะ โอ้ ใครอะ ไอวิลลี่โค้ดใช่ไหม ร้อยสิบแปด อักปาอักโป <laughs> ใครวะน่ะ โอ้นึกว่าด็อกบาร์นะแต่เหมือนด็อกบาร์ไม่มีเลยครับสำหรับปีนี้โอ้ทำไมพันห้าเราแบบมันหมดเร็วขนาดนี้คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นมาดริดนะครับ อาร์ ที เอ็น ยี่สิบสาม เอช อาร์ แล้วก็ เอช จี เหมือนเดิมนะครับแต่ขั้นต่ำหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะ ซึ่งถ้ามันออกตัวเมื่อกี้มันก็ถือว่าอยู่ในโควต้านะเพราะตัวเมื่อกี้มันหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะไม่เป็นไรครับก่อนไปฝากกดไลค์ก่อนคุณผู้ชมไปครับ Please ขอหลักแสนหน่อยสักตัวหนึ่งไปแสนเดียวก็เอาชั่วโมงเนี้ย แสนเดียวก็เอาครับ อาร์ ที เอ็น สเปน สเปนปีกซ้าย ครับ ก็ไม่ต่างนะจากตัวเมื่อกี้ทุกคน นะครับประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับผมผมถือว่าเกลือแล้วกันนะครับใครที่อยากลองไปลองได้ทุกคนครับถ้าเกิดว่ามันจะไม่มีปัญหาตามมาเหมือนรอบที่แล้วอ่ะผมว่ากิจเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจด้วยครับราคาไม่ได้แพง นะครับมันก็เหมือนเปรียบกับแพ็คแหละทุกคนครับเวลาแพ็คเข้ามาราคามันประมาณนี้ทุกคนนะแต่ดวงฮะผมได้ประมาณนี้ทุกคน สี่หมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น อ่ะประมาณแสนห้าผมกลมๆให้นะครับรวมๆกันประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เอ็ม นะครับนี่คือความพยายามรอบที่เจ็ด คุณผู้ชมผมตีโรนัลโดแตกมาแล้วหกรอบการแตกผมเหลือสองชิ้นสุดท้ายแล้วครับ มาทุกคนครับ ขอ <laughs> นะครับเปิดการ์ดเกลือเขาให้ตีบวกด้วยครับคริสเตียโนโรนัลโดครับนี่จะเป็นรอบที่เจ็ดของเรานะครับที่มีการหวดนะครับสำหรับโด อี บี เอส ทุกคนครับถ้าติดเนี่ยเกือบสองล้านล้านครับ ถ้าแตกก็ไม่เหลือเท่าเดิมอะ <laughs> ผมหมดไปเยอะมากทุกคนวัตถุดิบเนี่ยน่าจะประมาณหกแสนละ นะครับไม่รวมกับการที่ผมมีก่อนหน้านี้ด้วยนะครับควักเงินตัวเองไปเนี่ยซื้อมันก็สองแสนแล้วอะนะครับค่าวัตถุดิบอีกสี่แสนครับวันนั้นอะ มาครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ กันแตกครับ แทบหมดแล้วพี่ชายเอ้ยให้ได้ใช้หน่อยครับคริสเตียโนโรนัลโด บวกแปดมาโอ้โห